โอเคครับ มาต่อกันนะครับในส่วนของบทต่อไปนะครับ บทนี้ก็จะพูดเรื่องการใช้แอปที่มากับเครื่องนะครับ เช่นนาฬิกาปลุกเครื่องคิดเลข ปฏิทินนัดหมาย นะครับ โอเค สามารถจะกดในส่วนของนาฬิกาปลุกปฏิทินนัดหมายนะอยู่ตรงนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าเรามีแอปมากมายนะครับเยอะแยะเลย ผมขออนุญาตสอนอันแรกก่อนคือคิดเลข มีประโยชน์มาก <laughs> นะครับ เช่น1บวก1เท่ากับ2นะครับ โอเค เครื่องคิดเลข จบนะครับ กดหน้าโฮมนะครับ โอเค ส่วนต่อไปส่วนของ นาฬิกาปลุก นาฬิกาปลุกนาฬิกาก็อยู่ในส่วนของนาฬิกา นะครับ กดนาฬิกานะครับ นาฬิกาปกติมันก็โชว์ว่านาฬิกาคือกี่โมงละนะครับ กี่โมงแล้วนะครับ อันนี้ส่วนของ นาฬิกาตัวนี้เป็นนาฬิกา นับถอยหลัง เช่นนะครับ เราจะบอกว่านับถอยหลัง 11 วินาที เอาใหม่ 10 วินาที กดเริ่ม นะครับ 10 9 8 7 นะครับ โอเค ดูยากมาก กด delete ไปเมื่อกี้กดรูปถังขยะทิ้งไปนะครับ นี้เป็นนับเดินหน้านะครับ นับเดินหน้า เช่นกดเริ่มปุ๊บ นี่ หมุนติ้วเลยนะครับ กดหยุดนะครับ กดเริ่มใหม่ นะครับ กดเริ่ม กดหยุด กดเริ่มใหม่นะครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมาไว้ทำไม แต่ก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ที่ได้ใช้นี่คือส่วนข้างหน้าสุดนี้นะครับ นาฬิกาปลุกนะครับ นาฬิกาปลุกนะครับ เราสามารถจะแอด ปุ่มนี้ไปได้เท่าที่เราต้องการเลย แอดขึ้นมาเราจะตั้งว่าสมมติว่าจะตั้ง8โมงเช้านะครับ8โมงเช้าเราก็กดเลข8อันนี้คือสีแดงนี่คือ เข็มสั้นนะครับ ข้างหลังนี่เป็นเข็มยาวเราตั้งเข็มสั้นก่อน8โมง ครึ่ง นะ เสร็จละ อันนี้มันก็จะ ตั้งมาที่8โมงครึ่งนะครับแต่การทำอย่างนี้เนี่ยจะทำครั้งเดียวคือมันจะปลุกตอน8โมงครึ่งครั้งเดียวของวันที่จะถึงนี่แหละครั้งเดียว แต่ถ้าเราจะทำซ้ำนะครับ เราจะทำซ้ำ เอาใหม่ถ้าเราจะทำซ้ำเนี่ย มันก็จะบอกว่าอยู่จะซ้ำวันไหนบ้าง ถ้าเกิดว่าเราบอกว่า ซ้ำทุกๆวันอาทิตย์ โอเค อันนี้คือซ้ำ ทุกๆวันอาทิตย์ คือทุกๆวันอาทิตย์วันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์เนี่ยมันก็จะ ปลุกทุกๆ 8:30 นนะครับ โอเค นะครับ แต่ส่วนใหญ่เราก็จะ ปลุกมันแค่ครั้งเดียวนะครับแล้วสั่นด้วยหรือเปล่า ถ้าเปิดเนี่ย อันนี้เปิดนะครับ อันนี้เป็นค่ามาตรฐานอยู่แล้วคือ 8:30 นเนี่ยวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ ถ้าเกิดเป็นอย่างนี้เนี่ยก็เท่ากับว่า คุณ ทางโทรศัพท์เนี่ยจะปลุกคุณทุกๆ 8:30 นวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ หรืออันนี้เนี่ย เป็น ในส่วนของวัน เสาร์อาทิตย์นะครับ ถ้าเปิดอย่างนี้เนี่ยก็คือ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ แล้วก็ตอน 9:30 นนะครับ โอเคตรงนาฬิกาปลุก นะครับ ส่วนต่อไปคือปฏิทินนัดหมายนะครับ ปฏิทินนัดหมายเนี่ย ก็กดตรงนี้ นะครับ แล้วก็ปฏิทินนะครับ หรือกดในนี้ก็ได้แล้วก็ปฏิทินมีค่าเท่ากัน นะครับ ปฏิทิน ทีนี้เนี่ยคุณสามารถจะเปลี่ยนโหมดมุมมองได้ตรงนี้นะครับ กดตรงสามเหลี่ยมตรงนี้ เป็นรายสัปดาห์ อย่างนี้เป็นรายสัปดาห์ละใหม่ เป็นรายวันนะเป็นรายวันนะครับ ก็ 9 โมงเช้าวันที่8นะหรือเป็นรายเดือนนะก็จะเป็นตารางอย่างนี้นะครับ สมมุติว่าวัน ติ้งต่างนะครับ วันที่16 26นะครับ ตอนสัก 8 โมงเช้า กิจกรรมใหม่กดเข้าไป อะไรบอกทำบุญ ครับ เวลา 8 โมงเช้านะครับ สถานที่ไม่แน่ใจ ไม่ต้องเติมถึง 9 โมงเช้า 8 โมงถึง 9 โมงเช้านะครับ แล้วกด เสร็จสิ้น นะครับ มันก็จะมีมาให้ละนะครับ ตอนสัก 7 โมงนะ 7 โมงเกือบ 8 โมงเนี่ย มันก็จะแจ้งเตือนว่าเราจะมีอะไร ทำในวันนั้น หรือ เราสามารถจะดูได้ว่ามีขีดตรงนี้เห็นไหมขีดเล็กๆนะครับ เวลาเราเปิดปฏิทินขึ้นมาดูเนี่ย เราก็สามารถจะเข้าไปดูได้ ว่ามีอะไรอยู่วันนี้เราต้องทำอะไร นะครับ เห็นไหมครับ ทำอะไร ในส่วนของบางท่านที่มี ที่ความจำไม่ค่อยดีละนะครับ ปฏิทินนี้น่าสนใจมากเลยนะครับ ที่เราจะ ใช้มันในการจดจำ บางอย่างนะครับ เช่นนัดไปทำฟัน นัดไปหาหมอตรวจสุขภาพนะครับ ซื้อลอตเตอรี่นะครับทำได้หมดนะครับ ถ้าจำไม่หมดก็จดดีกว่านะครับดังที่นี้เราก็กดไปนะครับ แล้วก็เลือกวันนะครับ วันที่ 10นะ 10 โมงปั๊บกดบวกเข้าไป นะครับทำอะไรว่ากันไป นะครับแล้วกดเสร็จสิ้นนะครับอันนี้คือ 10 โมงถึง 11 โมงนะครับ คุณสามารถจะแก้ไขได้เหมือนกันโดยกดเข้าไปที่เดิมเนี่ย แล้วกดที่ดินสอนะครับเอาใหม่ฉันทำแค่10 โมงครึ่ง นะครับเสร็จสิ้น10 โมงครึ่งมันจะสั้นลงมานิดหนึ่ง เอาใหม่ กด edit ใหม่ เราอยากได้สีแดง นะครับก็กดเปลี่ยนสีได้ตรงนี้ตรงนี้เป็นจานสีเนาะ เปลี่ยนสี เพราะว่าการแจ้งเตือนใน10 นาทีเรื่องล่วงหน้า ก็คือตอนสัก 9:50 มันจะแจ้งเตือนนะครับ นี่เป็นสีแดงแล้ว เราไม่ทำละเรากดถังขยะ ลบกิจกรรมนี้กดตกลงเรียบร้อยนะครับ เหมือนกันลองไปทำกันดูนะครับ ในส่วนของ ปฏิทิน นะครับ โอเคครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ